สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็มีรถสวยๆ สภาพพร้อมใช้งานมาแนะนำกันนะครับ คันนี้เป็น Honda Civic ตัว FD ปี 2007 เกียร์ออโต้ใช้น้ำมันล้วนนะครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เดิม 1.8 VTEC นะครับ 1,800 ซีซีใช้งานได้ปกตินะครับ ภายในสะอาดระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะครับ เกียร์ออโต้ Tiptronic กระจกไฟฟ้าขึ้นลงได้ครบทุกบาน แอร์เย็น สภาพสีตัวรถรอบคันยังสวยนะครับ รถเดิมบางทั้งคัน ไม่เคยชนหนัก ไม่เคยจมน้ำ รถคันนี้สภาพพร้อมใช้งานตั้งราคาไว้ที่ 159,000 บาท รถอยู่ที่สุขสวัสดิ์ 30 กรุงเทพนะครับ เบอร์โทรติดต่อผู้ขายจะอยู่ที่ท้ายคลิปครับ
Honda Civic FD นะครับ 1.8 VTEC เกียร์ออโต้ ปี 2007 สีโดยรวมสวยรอบคันนะครับ หน้าสวยครับ ท้ายสวยครับ โดยรวมสวยอยู่ มีเบาะตามนี้ครับ เครื่องเกียร์จบครับ